สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านสาลี่สุพรรณนะคะ ที่ตลาดพี่ญาคนรุมคลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งร้านอร่อยนะคะ ของตลาดพี่ญาคนรุมนะ มาแล้วต้องทานนะ ไม่มาทานนี่บอกเลยว่าพลาดมาก นี่เขาก็ทำสาลี่ที่นี่สดๆใหม่ๆนึ่งที่นี่เลย ตีแป้งที่นี่เลยนะคะ นี่เพิ่งจะเอาออกมาจากซึ้งนึ่งนะคะ หอมมาก สาลี่ของที่ร้านอ่ะจะเป็นสาลี่แบบนุ่ม ไม่แห้งไม่ฝืดคอ ถ้าใครชอบทานสาลี่นะบอกเลยว่าร้านเนี้ย จะเป็นร้านที่ไม่เหมือนใครเลย สูตรเขาจะเป็นสูตรเฉพาะที่แบบนุ่มมากๆนะคะ นี่ให้ดูนะ ที่เขากำลังตัด ชิ้นๆอยู่นะคะเนี่ยหอมมากๆเลยใครมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจะได้กลิ่นคือหอมมาก นี่น่าทานมากเขาจะมี หลายสีเลยก็คือจะ หอมนั้นแล้วก็สีสวยทุกสีนะคะ ใครอยากจะได้แบบสีสันจะมีสีเขียวมีสีชมพูนะ นี่น่าทานมาก นี่ทำกันสดๆใหม่ๆเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ทำกันได้ ขายไปกี่ชิ้นไม่ทันเลยนะขายดีมากอ่ะ
ไม่ทันแล้วพี่
ปกติอ่ะที่เนี่ยจะมีสาขาอื่นด้วยใช่ไหม
มีสาขาตลาดหลวงปู่ทวดอยุธยาค่ะแล้วก็ตลาดน้ำวัดบรรจากปากเกร็ดค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าบอกว่าใครอ่ะอยู่แถวนี้อ่ะมาเลยที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ มาขายก็คือวันอังคารถึงวันอาทิตย์
ใช่ค่ะ
มาขายนะ มาสั่งจองกันได้นะคะ
ถ้าลูกค้ารับเยอะรบกวนโทรสั่งล่วงหน้านะคะ เพราะตอนบ่ายสินค้าจะไม่มีค่ะ
ค่ะ ใช่ ขายดีจริงๆ ตอนบ่ายอะหมดเลยก็คือกล่องเนี่ย กล่องละ35 3 กล่อง100
40 3
กล่องละ 40 3กล่อง 100
สังเกตไหมคะสังเกตฝั่งนี้ไหมคะ นี่คือต้องจองแบบจดในถุงอย่างนี้นะคะ
นี่ แนะนำให้จองใช่แนะนำให้จองนะ
ต่อคิวไม่ใช่แค่ต่อคิวนะคะ ต้องจองอย่างนี้ค่ะ ไม่งั้นไม่ทันนะคะ
ให้โทรมาจองได้นะคะ ที่เบอร์ 085 342 5914 นะคะ แล้วก็เบอร์ 087 407 6929 ค่ะ นี่สาลี่สุพรรณนะคะ กล่องละ40 3 กล่อง100 ใครชอบสีอะไรนี่สั่งได้เลยนะคะ สีสันสดใสหอมมากๆเลย
มีหลายสีเลยมีสีเขียว
เป็นอีกหนึ่งร้านอร่อยนะคะเป็นร้านดังไปแล้วนะคะ ของตลาดพี่ญาคนรุมค่ะ นี่มาทานกันได้เลยนะคะ สาลี่สุพรรณลุงพงลงพุงค่ะ
สักครู่จ้า
สักครู่ค่ะต่อคิวได้เลยค่ะ
ขายดีมากทำกันไม่ทันเลยขอบคุณนะคะ
ต่อคิวได้เลยจ้ะ
ขายดีๆค่ะ
สักครู่จ้า